1,000 กิโล จากกทม. มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมั่นคง
ทุ่งนาคนอาจจะมองว่าเอาไว้ทำนา แต่หารู้ไหมทุ่งนาเนี่ยยังเอาไว้ทำปลูกอ้อย ทำนาทำข้าวทำข้าวโพดทำไร่อะไรได้อีกมากมาย ชีวิตคนหนึ่งคนไม่ใช่ว่าจะทำอยู่สิ่งเดียว ชีวิตคนหนึ่งคนไม่ใช่ว่าจะมี สิ่งที่จะต้องทำเพียงสิ่งเดียวคือไปทิศทางเดียวคิดไปทิศทางเดียวไม่ใช่ คนมันต้องสามารถคิดไปรอบทิศทาง ถ้าคนที่มีความฉลาด แล้วก็จะใช้ชีวิตให้คุ้ม จะต้องเดินทางหลายๆเส้นที่มีประโยชน์ แต่ว่าต้องเน้นว่าเส้นทางที่มีประโยชน์เท่านั้นนะ ถ้าเกิดเส้นทางที่มีประโยชน์เนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตเรามีค่าสมบูรณ์ขึ้น อันที่จริงถ้าวันนี้การทำสิ่งไม่ดี การทำบาปทั้งปวง ทำไปแล้วผลกลับมา มันไม่ย้อนกลับมาให้เราเกิดความวุ่นวาย ทำอะไรง่ายๆแล้วก็รวยไวๆแล้วมันไม่กลับมาให้เราวุ่นวายมันก็น่าทำนะ แต่ทำไมถึงเลือกทำสิ่งที่ดี เพราะ ป้องกันการไหลย้อนกลับของผลลัพธ์ที่มันจะทำให้วุ่นวายในภายหลัง ถ้าวันนี้ทุกคนสามารถที่จะตั้งตนอยู่ในความดีทั้งกายวาจาใจ แล้วก็เลือกทำสิ่งที่เป็นประโยชน์มันก็จะเหมือนกับทุ่งนา ที่บางครั้งก็ทำทั้งนาบางครั้งก็ทำทั้งอ้อยวันนี้นำความคิดดีๆมาให้กับทุกคนครับว่าชีวิต อย่าเลือกทำเพียงสิ่งเดียวที่ดีอะไรที่ดีสามารถทำได้หมดและอย่าทำแม้แต่สิ่งเดียวที่ไม่ดีเพราะสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นก็จะมีผลลัพธ์ย้อนกลับมาหาเราอยู่ดีฝากไว้นะครับสวัสดีครับ
ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม